สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมครับพี่น้อง สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดอาจสิมาเว้าคลิปลงคลิปดึกจังหน่อย แต่สิ่งที่จะผมจะพูดต่อจากนี้คือปล่อยผ่านไม่ได้ เพราะสิ่งนี้ผมจำเป็นต้องพูด เพราะว่าหนึ่งผมเป็น FC หลาน้อย สองผมพร้อมที่จะปกป้องสิทธิของ FC หลาย ๆ ท่าน ไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นครับพี่น้อง เริ่มแรกเลยครับพี่น้องเหตุการณ์ที่ผมจะพูดต่อจากนี้คือ อีกไม่นานจะถึงวันเกิดของหลาน้อย อีกไม่นานจะถึงวันเกิดหลาน้อยฟังดีๆครับพี่น้อง ผมก็เลยกำลังจะอธิบายหลาย ๆ ท่านพร้อมที่จะโอนมาลัยออนไลน์ให้แก่หลาน้อย ผมขอประชาสัมพันธ์เพื่อปกป้องสิทธิของ FC และหลาน้อย และครอบครัวหลาน้อยไม่ให้ตกไปสู่มิจฉาชีพครับพี่น้อง เริ่มแรกเลยขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้ว่าเพจหลาน้อยของพ่อแม่น้องหญิง คนติดตามเพจของพ่อแม่เด้อครับเด้อคนติดตาม หนึ่งจุดหก แสนครับพี่น้อง ส่วน YouTube ช่อง YouTube คนติดตาม สองจุดสอง แสนคนครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ผมจะประชาสัมพันธ์ เพื่อไม่ให้ตกไปให้มิจฉาชีพมาแอบอ้าง เพื่อประโยชน์บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรกระทำแล้วอาจจะทำให้หลาน้อยและครอบครัวเสียชื่อเสียงไปได้ แล้วอาจจะทำให้ฐาน FC หายไปได้ครับพี่น้อง สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้คือ ผมกับนางฟังเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ ผมก็อ่านช่อง YouTube หลาย ๆ ช่องนั่งเบิงครับพี่น้องเพื่อนก็ได้มาเว้า ผมก็มานั่งคิดอ่ะเขาพูดแล้วตอนแรกนะครับ เขาพูดหมดแล้วเราจะพูดดีไหมก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยอย่างน้อยผมก็ขอพูดอีกคนหนึ่งเพื่อประชาสัมพันธ์ช่วย อย่างน้อยคนติดตามผม สองหมื่น กว่า ก็จะได้รู้ทันเหตุการณ์ว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควร เพื่อไม่ให้โดนเขาแอบอ้างในงานวันเกิดหลาน้อยที่จะถึงนี่ครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านพร้อมที่จะโอนมาลัยออนไลน์ให้หลาหน่อยครับพี่น้อง สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้คือมีฟังดีๆมีมีท่านใดท่านหนึ่งหรือมีคนคนหนึ่งไลฟ์สดแล้วปักหมุดตัวเอง ประโยคคำถามของ FC หลาย ๆ ท่านทั่วประเทศรวมถึงผม สมควรหรือไม่ ถ้าเจตนาดีคุณต้องให้โอนเข้าบัญชี ฟังดีๆ โอนเข้าบัญชีแม่หน่อยครับพี่น้อง เพราะบ้านฮักแต่ละหลัง บ้านฮักแต่ละหลังฟังดีๆ เขาก็ให้โอนเข้าบัญชีแม่หน่อยนะครับ แล้วเอายอดมาส่งแม่หน่อยครับพี่น้อง ไม่มีใครกระทำหรือพึงกระทำแบบนี้เลยโดยการปักหมุดเลขบัญชีตัวเอง ผมไม่รู้นะ ว่าท่านคิดอะไรอยู่ถึงได้ไปปักหมุดบัญชีตัวเอง สิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควร อย่าใช้ข้ออ้างว่าเป็นคนติดตามและรักหลาน้อย และใช้ข้ออ้างว่าจะนำเงินตัวนั้นมาให้หลาน้อย อย่าทำอย่างนั้น เอายอดมาดีกว่า บัญชีก็ต้องเป็นบัญชีแม่หน่อยถ้าเราบริสุทธิ์ใจ อย่าเหตุจังสันครับพี่น้องมันไม่สมควร เพราะว่า เอฟ ซี มาใหม่เขาจะสับสน เอฟ ซี เก่าเขาเข้าใจเขารู้ทัน แต่ถ้าฐาน เอฟ ซี หลาน้อยมาใหม่ล่ะ เขากระทำด้วยความบริสุทธิ์ เขาอยากช่วยเหลือด้วยความบริสุทธิ์ ผมก็ขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้ไปว่าอย่าหลงเชื่อ อย่าโอนดีกว่า ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจคุณโอนเข้าบัญชีแม่หน่อยแล้วเอายอดมาวาง บ้านฮักเกือบทุกหลังเขาทำอย่างนี้หมดครับ ไม่มีใครกระทำแบบนี้เลย แม่นบ่ครับพี่น้องเขาไม่มีใครทำแบบนี้ แม้กระทั่งช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมีคนอยากร่วม เพื่อไปมอบให้แก่หลาน้อยหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดไม่กล้ารับครับ เพราะไม่ถูกต้อง ต้องเป็นโอนเข้าบัญชีหลาน้อยดีกว่า บัญชีแม่หน่อยดีกว่าครับ ถึงจะถูกต้อง ส่วนผมจะเอาไปหรือไม่เอาไปขอเป็นของส่วนตัวดีกว่า เพราะว่ามันไม่ถูกต้อง สำหรับท่านที่กำลังจะทำอยู่ตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าท่านเจตนาดีหรือไม่ดี แต่บอกตรงนี้เลยในฐานะที่เป็น เอฟ ซี หลาน้อย หรือกระทั่งหลายๆท่านที่เป็น เอฟ ซี รักหลาน้อยทั่วประเทศแม้กระทั่งครอบครัวพ่อเองแม่หน่อยก็บ่สบายใจเรื่องนี้ โอนแล้วถือมาให้ไม่ได้ว่า แต่ประเด็นคือคุณเอาไปทำอะไรหรืออย่างไรไม่มีใครรู้ แต่บอกตรงนี้เลยว่าไม่สมควรอย่างยิ่ง ที่จะทำหยุดเถอะครับ พฤติกรรมแบบนี้แล้วบอกประชาขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้ไปถึง เอฟ ซี หลาน้อยทั่วประเทศ อย่าหลงเชื่อหรืออย่าโอนดีกว่า ต่อให้สนิทใจแค่ไหนก็อย่าโอนดีกว่า โอนเข้าบัญชีแม่หน่อยสบายใจที่สุดแล้วครับพี่น้องเข้าถึงหลาน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกบาททุกสตางค์ครับ อย่าใช้ช่องว่างประมาณนี้มาทำเรื่องอะไรแบบนี้ครับพี่น้องบ่ถูกต้องครับบ่ถูกอย่างยิ่ง สิ่งไหนที่ควรทำเราโตมีวุฒิภาวะแล้ว ควรคิดควรทำอย่าทำแบบนี้ อย่าเอาช่องว่างเล็กๆน้อยๆมันบ่อิ่มดอกครับ มันบ่แซ่บดอกครับ มันบ่พอรวยดอกครับ เอาตรงๆ เรื่องแค่นี้อย่าแค่คิด อย่าคิดน้อยไปครับ อาจจะคิดดีก็ได้ แต่ว่าผมว่าคิดน้อยไป เพราะว่ามันมีผลกระทบ อย่าลืมว่าฐาน เอฟ ซี ถ้าคนเข้ามาใหม่ๆจริงๆเขาไม่รู้เรื่อง เขาโดนต่อไปคุณเหมือนคุณทำลาย เอาเงินคนอื่นเหลี่ยวมาทำลายฐาน เสียงของหลาน้อยไปอีก ไม่สมควร ผมเชื่อเลยว่าถ้า เอฟ ซี โดนประมาณนี้หลาน้อยก็บ่สำบายใจ ครอบครัวหลาน้อยก็บ่สำบายใจ แน่นอนครับพี่น้องสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควร อย่าหาทำอีกครับพี่น้อง แต่ที่แน่ๆผมขอประชาสัมพันธ์เพจ พ่อแม่น้องอิง หนึ่งจุดหก แสน YouTube สองจุดสอง แสน โดยเฉลี่ยครับพี่น้อง อย่าทำให้ติดตามให้ถูกช่อง เพราะเพราะมีมีหลายท่านที่ผมพูดไปแล้ว เพิ่นก็หลงอยู่ เพิ่นก็หลงอยู่ว่าคำว่าเพจกับ YouTube ผมบอกว่าเพจคนติดตาม หนึ่งจุดหก แสน เพิ่นมาคอมเมนต์อยู่ว่า สองจุดสอง แสน อันนั้นคือ YouTube ด้วยครับเด้อแยกให้ออกมีสองทางครับสองอย่าง ใจเย็นๆ ค่อยๆ พิจารณาส่วนท่านที่คิดแนวนี้อยู่เปลี่ยนเถอะ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดข้อขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ FC หลาย ๆ ท่าน อย่าหลงเชื่อหรืออย่าโอนไปให้ โอนเข้าบัญชีแม่หน่อยดีที่สุด ปลอดภัยที่สุด ถึงหลาที่นุดถึงหอดลาร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าให้เขาทำเอาช่องว่างช่องนี้มาหากิน เหมือนเราไปสนับสนุน แล้วเราก็ไม่สบายใจ ไม่รู้ว่าเงินจะถึงหลาน้อยหรือเปล่า เราไม่รู้ โอนเขาแม่น้อย แจ้งไปในเพจส่งข้อความทักหาพ่อเอก ทักหาบ่าวโทนก็ได้ฮอดร้อยเปอร์เซ็นต์ทักไปทีมหลังบ้านก็ได้ ถ้าอยากโอนเขาอีหลีซอยอีหลี ส่วนผมก็ขอเป็นอีกเสียงเสียงหนึ่งช่วยประชาสัมพันธ์ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ผมเชื่อเลยพ่อเอกกับว่าสำบายใจจนได้มาโพสต์แบบนี้บอสโจก็บอกว่าให้จัดการแม่นบ่ครับพี่น้องสิ่งนี้ไม่ควรกระทำให้เฮาถ้าเจตนาดีให้พิจารณามากกว่านี้ หรือขออนุญาตให้ถูกต้อง อนุญาตประชาสัมพันธ์อย่างนี้ไปเลยไม่ได้ว่า โอนเข้าบัญชีแม่หน่อย ไม่ได้ว่า แต่อย่าใช้คำว่าบัญชีตัวเองเลยไม่ถูกต้อง อย่าหากินแบบนี้เจ้าสิบ่ขึ้น เจ้าสิหนักเด้อไปเหรียญแอบอ้างกับหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC ทั่วประเทศเขารู้ดี อย่าไปหาเหตุเดี๋ยวเจ้าสิทุกข์ไปตลอด เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับอุ๋งอิ๋งหนักนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ เจอมาหลายคนแล้วยายเวอร์ก็เคยเว้าแล้วหนักจริงครับ อย่าประพฤติอย่าทำแล้วก็ขอเชิญชวน FC อย่าหลงเชื่อ เหตุผลที่เขาแอบอ้างอยู่ณตอนนี้ครับผม สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆตลอดไปครับ สวัสดีครับ